ครับ สวัสดีครับ สำหรับ คลิปนี้ผมก็จะมาต่อ ทำต่อเกี่ยวกับ โครงสร้างการอ่านภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่ง3คลิปที่ผ่านมาผมได้ทำไปแล้วเกี่ยวกับ การอ่านที่มีพยัญชนะบวกสระ แล้วก็สระบวกตัวสะกด แล้วก็ พยัญชนะเดี่ยวบวกสระเดี่ยวบวก ตัวสะกดที่มีตัวเดียวนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ ผมจะมา ทำให้ดูนะครับว่า โครงสร้างคือพยัญชนะ เดี่ยวบวกสระผสม แล้วก็ ตัวสะกดเดี่ยวนะครับ ซึ่ง การสะกดคำภาษาอังกฤษนะครับ มันก็จะมีหลายอย่างนะครับ หลายรูปแบบก็คือจะเป็นทั้ง พยัญชนะ เดี่ยวบวกสระผสม บวกตัวสะกดผสม หรือจะเป็นพยัญชนะผสมบวกสระเดี่ยวบวกตัวสะกดเดี่ยว เดี๋ยวจะทำให้ดูเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า ในคลิปนี้ก็จะอธิบายเกี่ยวกับ พยัญชนะเดี่ยวบวกด้วยสระผสม แล้วก็ตัวสะกด เดี่ยวนะครับ หลายคนก็ รู้อยู่นะครับว่าสระภาษาอังกฤษมีทั้งหมดมี A E I O U นะครับ แต่ว่า A E I O U 5 ตัว มันไม่พอในการ มาผสมคำภาษาอังกฤษ ก็เลยเกิดเป็นพยัญชนะผสมขึ้นมาก็คือเช่นเอา A ผสมกับ E A ผสมกับ I A ผสมกับ O A ผสมกับ U แล้วก็ E ผสมกับ U E ผสมกับ I ก็คือผสมกันเรื่อยๆ แล้วก็มีทั้งผสมกับพยัญชนะด้วยนะครับ บางครั้งไม่พอก็จะมีเอาผสมกับพยัญชนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ เรามาดูพยัญชนะเดี่ยวบวกสระผสม แล้วก็ตัวสะกดผสมนะครับ ซึ่งตัวแรกนะครับ เมื่อเราเจอคำศัพท์ เราก็ต้องมาแยก ให้ออกก่อน ถ้าใครที่ แยกไม่ออกก็จะคิดว่า B เป็นพยัญชนะ A ก็เป็นสระเท่ากับสระ A I เป็นสระเท่ากับสระ E T เป็นตัวสะกด เท่ากับทอทหาร ถ้าแยกอย่างนี้คือผิดนะครับ เราต้องรู้ว่า สระเดี่ยวมีตัวไหนบ้าง สระผสมมีตัวไหนบ้าง ในที่นี้ มีคำนี้นะครับ มันก็จะมี A กับ I มันเอามาผสมกัน ก็จะเกิดเป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับ ก็จะเกิดเป็นอีกเสียงหนึ่ง ก็คือมาดูนะครับ แยกก่อนอันดับแรก พอเราเจอคำศัพท์แยกก่อน B เป็นพยัญชนะเดี่ยว B เป็นพยัญชนะเดี่ยว ส่วน A กับ I มันติดกัน มันมาติดกันนะครับ เป็นสระผสมนะครับเป็นสระผสม ส่วน T เป็นตัวสะกดนะครับ ถ้าเราเทียบพยัญชนะ และสระได้เรียบร้อยแล้วเราก็จะสามารถอ่านได้เลย b เท่ากับบอใบไม้ ai เท่ากับสระ a t เท่ากับทอทหารเวลาเราอ่านเราก็บอ a ทอ bet นะครับ ถ้ายังอ่านไม่ได้ ก็คือเรายังเทียบสระพยัญชนะยังไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องกลับไปเทียบสระพยัญชนะให้ได้ก่อนนะครับค่อยมาฝึก ทีนี้เรามาดูนะครับพอเราแยกได้แล้วมาดูว่า b เท่ากับอะไรในภาษาไทยนะครับ b เท่ากับบอใบไม้ ai เป็นสระผสมเท่ากับสระ a t เท่ากับทอทหาร t เป็นตัวสะกดนะครับเวลาเราอ่านเราก็บอ a ทอ bait นะครับบอ a ทอ bait bait แปลว่าเหยื่อนะครับ bait แปลว่าเหยื่อ คำต่อมานะครับ คำต่อมาก็จะเป็น มีตัว b e a แล้วก็ตัว t นะครับ เห็นไหมครับ e a e ตัวเดียวมันเท่ากับ e เท่ากับสระ e เท่ากับสระ a สระ a ใช่ไหมครับ a ตัวเดียวเท่ากับสระ a สระ a สระ r ถ้ามันเอามารวมกัน ถ้าเอา e กับ a มารวมกันก็จะเป็นอีกสระหนึ่งเสียงเพราะฉะนั้นเรามาแยกก่อน b เท่า b เป็นพยัญชนะเดี่ยว e a เป็น สระผสมแล้วก็ t เป็นตัวสะกดนะครับ b เท่ากับอะไรล่ะ b เท่ากับบอใบไม้ e a เท่ากับสระ e แล้วก็ t เท่ากับ ทอทหารนะครับเวลาอ่านก็บอ e ทอ beat นะครับบอ e ทอ beat แต่ถ้าเราท่องเทียบสระพยัญชนะได้เราไม่ต้องมาดูตรงนี้ก็ได้แล้วก็สะกดไปเลยครับบอ e ทอ beat นะครับ ก็เป็นบอ e ทอ beat นะครับ ครับตัวต่อมานะครับตัวต่อมาก็จะมี B O A T นะครับ ในที่นี้เรามาแยกดูซิ B เป็นพยัญชนะเดี่ยว O กับ A เป็น เห็นไหมครับเอา O และ A มาผสมกันมันก็กลายเป็นสระอีกสระหนึ่งนะครับ O A รวมกันเป็นสระผสม ส่วน T เป็นตัวสะกด ห้ามสับสนนะครับไม่ใช่ว่าเจอคำศัพท์แล้ว เราไปเทียบว่า B เท่ากับบอยไม้ O เท่ากับสระอสระอ A เท่ากับสระอะสระอาสระแอ T เท่ากับสระอันนี้อ่านไม่ได้ เราต้องจำให้ได้ว่า O กับ A มันรวมกันอ่ะมันผสมกันก็จะกลายเป็นอีกเสียงหนึ่ง B เท่ากับบอใบไม้ O A เท่ากับสระ O T เท่ากับทอทหารนะครับ T เท่ากับทอทหารเวลาอ่านก็บอ O ทอ boat นะครับบอ O ทอ boat boat ก็แปลว่าเรือนะครับ ครับตัวต่อมานะครับทีนี้ มาแยกดูครับมีตัว สีฟ้าตัว T สีฟ้ามันอยู่ตรงกลาง อันนี้มันเป็นภาษามันเป็นสระผสมหรือเปล่าอันนี้ต้องบอกว่าเป็นนะครับ มันจะมี ที่ผมดูก็คือมี A ขีด E I ขีด E ขีดก็คือหมายถึงให้เอาตัวสะกดมาอยู่ตรงกลางนะครับอันนี้ก็จะเป็น I ขีด E นะครับเป็นสระผสม I กับ E มันไม่ได้ติดกันแต่มันแยกให้ตัวสะกดอยู่ระหว่าง I กับ E นะครับผมก็เลยตั้งให้เป็น I ขีด E มี A ขีด E O ขีด E นะครับ มาดูว่ามันเป็นสระผสมยังไง B เป็นพยัญชนะเดี่ยว I ขีด E สีขาวนะครับ I ขีด E เป็น สระผสม แล้วก็ T เป็นตัวสะกดนะครับเวลาเราอ่านแล้วก็ B เท่ากับบอยไม้ I ขีด E ตัว I กับตัว E เป็นสระถ้าอยู่เห็นอย่างนี้ต้องมันจะเป็นสระผสมนะครับไม่ใช่เป็นสระเดี่ยวนะครับอันนี้ต้องจำให้ได้เลยมันจะมี A ขีด E I ขีด E O ขีด E นะครับ ต้องจำให้ได้ I ขีด E เท่ากับB เท่ากับบอยไม้ I ขีด E เท่ากับสระ I นะครับ T เท่ากับทอทหาร เวลาเราอ่านเราก็อ่านบอ I ทอ bite นะครับ bite bite แปลว่ากัดนะครับ ครับมาดูตัวต่อไปนะครับเราก็จะเห็น C O I N นะครับ O I เห็นไหมครับ O I ติดกันมันเป็นสระผสมนะครับมันก็ถ้า O ตัวเดียวก็จะเป็นสระ O สระ O ส่วน I ตัวเดียวก็เท่ากับสระ I สระ I ก็ได้แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ถ้ามันมาติดกันอย่างนี้นะครับ O กับ I ติดกันมันก็จะเป็นสระอีกเสียงหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น เรามาแยกก่อน C เท่ากับ C ก็เป็นพยัญชนะเดี่ยวส่วน OI เป็นสระผสม N เป็นตัวสะกดนะครับ C เท่ากับคอควาย OI เท่ากับสระออยนะครับ N เท่ากับ นอหนู เวลาเราสะกดก็ คออย coin N ออกเสียงหนึ่งนะครับ coin coin ก็แปลว่าเหรียญนะครับ ครับคำต่อมานะครับ คำต่อมาก็เหมือนกัน J เป็นพยัญชนะเดี่ยว O I เป็นสระผสม N เป็นตัวสะกด เวลาเราอ่านนะครับ J เท่ากับจอจาน O I เท่ากับ ออยเสียงออยเท่ากับสระออย N เป็นนอหนู เวลาอ่านเราก็อ่านจออยจอยเน N ก็ออกเสียงเนจอยเนโอเค จออยจอยเนนะครับ ครับคำต่อมาเราก็เห็น L O A D นะครับ แล้วก็มาแยกเลย L เป็นพยัญชนะเดี่ยว O A เป็นสระผสม แล้วก็ D เป็นตัวสะกด L เท่ากับอะไรนะครับ L เท่ากับลอลิง O A เท่ากับสระ O นะครับ D เท่ากับดอเด็ก เวลาเราอ่านแล้วก็รอ O ดอ road นะครับ road road ก็แปลว่าโหลดนะครับแปลว่าโหลดแปลว่าบรรจุของนะครับ ต่อมานะครับคำต่อมา R L O A D เปลี่ยนจากเมื่อกี้ O A ทีนี้มาเป็น O U นะครับ แล้วก็มาแยกเลย L เป็นพยัญชนะเดี่ยว O U เป็นสระผสม แล้วก็ D เป็นตัวสะกด L L เท่ากับอะไร L เท่ากับลอลิง O U เท่ากับสระ R นะครับเท่ากับสระ R D เท่ากับดอเด็กนะครับ เวลาเราอ่านแล้วก็อ่านเหมือนภาษาไทยเลยก็ลอ R loud D ออกเสียงดึนะครับ loud loud นะครับ loud ก็แปลว่าเสียงดังนะครับ ครับมาดูตัวต่อมานะครับทีนี้ก็ M A I D M เป็นพยัญชนะเดี่ยว A I เป็นสระผสมนะครับ D เป็นดอเด็ก ถ้า A เป็นสระเดี่ยวก็จะ A เท่ากับสระอะสระอาสระ A สระแอ I เท่ากับสระอิสระอีสระไอแต่ว่าเมื่อไหร่มันมาผสมกันก็จะเป็น AI เท่ากับสระอะไรนะครับ มาดู M เท่ากับมอม้า AI เท่ากับสระ A D เท่ากับดอเด็กนะครับ เราก็อ่านมอ e ดอ maid นะครับมอ e ดอ maid มอ e ดอ maid maid แปลว่าแม่บ้านนะครับ maid แปลว่าแม่บ้าน ก็สะกดเหมือนภาษาไทยเลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็มาดู M A I N แยกก่อนนะครับ M เท่ากับ M เป็นพยัญชนะเดี่ยว AI เท่ากับสระผสม แล้วก็ N เป็นตัวสะกด เวลาเราแยกได้ เราก็มาดูว่ามันแต่ละตัวมันเท่ากับอะไร M เป็นมอม้านะครับ AI เท่ากับสระ A N เท่ากับนอหนูเป็นตัวสะกด เวลาอ่านก็มอ e นอ main นะครับ main แปลว่าหลักแปลว่าสำคัญนะครับ ตัวต่อมานะครับตัวต่อมาก็จะเป็น ทีนี้มาดู มี M A D E เห็นไหมสีฟ้าก็จะเป็นตัวสะกดนะครับอันนี้ ก็จะเป็นสระ A ขีด E นะครับขีดตัวนี้ก็ขีดตัวนี้คือตัวสะกดไว้A ขีด E ผมให้เป็น A ขีดถ้าคนยังไม่ออกก็จะเป็นคิดว่า M เป็นพยัญชนะ A เป็นสระ D เป็นพยัญชนะ E เป็นสระอย่างนี้ไม่ได้นะครับเราต้องไปจำว่า A ขีดมี A ขีด E O ขีด E I ขีด E นะครับ ต่อมา M เป็นพยัญชนะเดี่ยว A ขีด E เป็น สระผสมแล้วก็ D เป็นตัวสะกดนะครับ M เท่ากับมอม้า A ขีด E เท่ากับสระ A นะครับตัว A กับ E 2ตัวนี้ครับมันเท่ากับสระ A แล้วก็ D เท่ากับดอเด็กเป็นตัวสะกดเวลาอ่านเราก็อ่านม A ดอ เมตรนะครับเมตรแปลว่าทำนะครับ ตัวต่อมานะครับ ทีนี้ มาแยกดู M เป็นพยัญชนะเดี่ยว O O ติดกันนะครับ O O ติดกันเท่ากับสระผสม D เท่ากับ D ก็จะเป็นตัวสะกดทีนี้มาแยกเลย M เท่ากับมม้า O ตัวเดียวเท่ากับถ้า O ตัวเดียวมันก็เท่ากับสระอสระอใช่ไหมครับแต่ว่าถ้ามันรวมกันก็จะเป็นสระ อุสระอูอันนี้เท่ากับสระอูนะครับ D เท่ากับดอเด็ก นะครับ มันเป็นได้ทั้งสระอุสระอูแต่ว่าเราต้องดูก่อนต้องดูตาม dictionary ด้วยนะครับว่ามันจะให้ ออกเสียงยังไงแต่ละคำ ทีนี้เรามาลองสะกดดูนะครับ เมื่อเราแยกได้แล้วมาดู m เท่ากับมอม้าก็มอูดอ mood นะครับ mood แปลว่าอารมณ์นะครับ ครับตัวต่อมานะครับตัวต่อมาก็จะเป็น note อันนี้คือ o ขีด e ทีนี้ครับ n เป็นพยัญชนะเดี่ยว o ขีด e เป็นสระผสมแล้วก็ t เป็นตัวสะกดนะครับเวลาอ่านก็ n เท่ากับนอหนู o ขีด e เท่ากับสระ o t เท่ากับทอทหารเวลาสะกดก็เหมือนภาษาไทยเลยนอ o ท โน้ตนะครับโน้ตไว้จดบันทึกไว้นะครับ ว่าจดบันทึก อันนี้คือ การอ่านภาษาอังกฤษที่มีพยัญชนะผมยกตัวอย่างคือเป็นพยัญชนะเดียว ตัวแล้วก็สระผสมแล้วก็ตัวสะกดเดียว คือ ต้องไปฝึก ในคลิปนี้ ใครที่ยังอ่านไม่ได้ต้องกลับไปฝึก เทียบสระเทียบพยัญชนะผสมนะครับ มันจะมีพยัญชนะผสมมัน สำหรับคลิปนี้นะถ้าใครยังสะกดไม่เป็นก็ให้กลับไปเทียบสระผสมนะครับ อันนี้เป็นสระผสมสระก่อน ในคลิปต่อไปก็จะเป็นสระผสมพยัญชนะนะครับ มันก็จะแยกออกมาเป็น สระผสมสระสระผสมชนะ มันจะเป็นสระผสมสระ สระผสมพยัญชนะ แล้วก็ สระเดียวนะครับ พยัญชนะเดี่ยวพยัญชนะผสม อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปฝึกท่องให้ได้นะครับ ถ้าใครอยากอ่านเก่งนะครับ ต้องกลับไปท่องเลย ท่องเทียบสระพยัญชนะไทยให้มันได้นะครับ ถ้าใครท่องได้ก็อ่านภาษาอังกฤษอย่างมันก็จะเป็นวิธีที่ง่ายสำหรับเราในการ ที่จะ พูดต่อไปนะครับ ก็ลองให้ไปฝึกกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ